สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อการวิเคราะห์งานหรือ Job Analysis นะคะ ฟังดูอาจจะเหมือนเรื่องเอกสาร แต่จริง ๆ แล้วสำคัญกับองค์กรมาก ๆ เลยค่ะ เนื้อหาที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็มาจากคู่มือการวิเคราะห์งานของกพ.ค่ะสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนที่เขาทำไว้ตั้งแต่ปี 2553 คู่มือนี้เป็นส่วนหนึ่งของชุดเครื่องมือบริหารทรัพยากรบุคคลในส่วนราชการเขานะคะ เป้าหมายเราวันนี้ก็คือ อยากจะทำความเข้าใจว่าจริง ๆ แล้วการวิเคราะห์งานตามแนวทางกพ.เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญยังไง โดยเฉพาะกับภาครัฐ และทำไมมันถึงไม่ใช่แค่การ list รายการหน้าที่เฉยๆนะคะ มาดูกันว่ามันช่วยเรื่องบริหารคนได้ยังไงบ้าง งั้นเราเริ่มที่คำถามหลักเลยนะคะ การวิเคราะห์งานเนี่ยตามคู่มือแล้วมันคืออะไรคะ
ครับ คู่มือเขาให้นิยามไว้ค่อนข้างชัดเจนนะครับว่ามันคือ กระบวนการที่เป็นระบบเลยในการเก็บข้อมูล รวบรวมข้อมูล แล้วก็เอามาวิเคราะห์ดูลักษณะต่างๆ ของงาน รวมถึงผลลัพธ์ที่องค์กรคาดหวังด้วยนะครับ เพื่อให้เราเข้าใจแบบสาระสำคัญของงานนั้นๆ จริง ๆ อย่างถูกต้องชัดเจน
กระบวนการที่เป็นระบบฟังดูเป็นทางการนิดนึงนะคะ แต่จุดที่น่าสนใจคือเขาเน้นที่อะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
จุดสำคัญมาก ๆ เลยครับ ที่ต้องขีดเส้นใต้ไว้เลย คือการวิเคราะห์งานเนี่ยมันเน้นที่ตัวงานครับ หรือตัวตำแหน่งงานเท่านั้นเลย คือไม่ใช่การไปตรวจสอบหรือไปประเมินผลการทำงานของคนที่ทำตำแหน่งนั้นอยู่นะครับ อันนี้ต้องแยกกันเลย คนละเรื่องกันเลย
อ๋อ ค่ะ เข้าใจแล้วค่ะ คือแยกคนออกจากตำแหน่งแล้วดูที่ตัวตำแหน่งโครงสร้างของมันล้วนๆเลย และอย่างนี้เราต้องดูแค่งานที่เขาทำกันอยู่ตอนนี้ หรือว่าต้องมองไปข้างหน้าด้วยคะ
อันนี้ก็สำคัญมากครับ คู่มือเขาเน้นเลยว่าต้องดูงานที่ทำกันจริง ๆ ในปัจจุบันนะ แล้วก็ต้องมองไปถึงภารกิจในอนาคตด้วย ให้มันสอดคล้องกับยุทธศาสตร์องค์กรอะ
ค่ะ
ไม่ใช่ดูแค่งานที่แบบเคยทำกันมาในอดีต เพราะเดี๋ยวนี้อะไรๆมันก็เปลี่ยน งานก็ต้องปรับตาม
อ๋อ อย่างนี้นี่เอง แสดงว่าผลการวิเคราะห์ที่ได้ มันก็ต้องเชื่อมโยงกับเป้าหมายใหญ่ ๆ ขององค์กรด้วยสิคะ
ครับถูกต้องเลยครับ ผลที่ได้เนี่ยมันต้องชี้ให้เห็นได้ว่า งานนี้มันสัมพันธ์กับภาพรวมยังไง แล้วมันช่วยขับเคลื่อนองค์กรไปข้างหน้าได้ยังไงบ้าง เราก็ต้องแยกให้ออกด้วยครับ ระหว่างสิ่งที่เรียกว่ามันติดตัวคนไป อย่างเช่น ทักษะประสบการณ์ที่เขามี กับสิ่งที่มันอยู่กับตำแหน่ง ไม่ว่าใครจะมาทำก็ตาม เช่นวัตถุประสงค์หลักของตำแหน่ง หรือว่าความรับผิดชอบต่างๆ ซึ่งไอ้ส่วนหลังนี่แหละครับคือสิ่งที่การวิเคราะห์งานต้องจับให้อยู่หมัด
อืม พอจะเห็นภาพแล้วค่ะ ว่าต้องโฟกัสที่ตัวงานแล้วก็มองไปข้างหน้าด้วย ทีนี้พอจะวิเคราะห์เนี่ยค่ะ เขามีกรอบหรือว่ามีมุมมองหลักๆ ในการพิจารณาไหมคะว่าต้องดูอะไรบ้าง
ครับ ในคู่มือเขาก็ให้กรอบไว้นะครับ มีอยู่ 3 ด้านหลักๆ เพื่อให้มองได้ครบถ้วน 1 คือคุณลักษณะของตัวเนื้องานเองเลย task characteristic 2 คือคุณลักษณะในเชิงการประสานสัมพันธ์ social characteristics หมายถึงเรื่องเกี่ยวกับคนอื่นๆนะครับ แล้วก็ 3 คือปัจจัยแวดล้อมต่างๆ ที่มันมีผลกระทบต่องาน work context
น่าสนใจค่ะ ลองขยายความแต่ละมุมมองหน่อยได้ไหมคะว่ามันหมายถึงอะไรบ้าง อย่างตัวเนื้องานเนี่ยค่ะ
ได้ครับ ตัวแรกเนื้องาน task เนี่ย คือดูว่าเนื้อแท้ของงานนั้นๆ มันเป็นยังไง เช่น งานนั้นคนทำมีอิสระในการตัดสินใจเองได้มากน้อยแค่ไหน หรือที่เรียกว่า autonomy หรือว่าต้องใช้ทักษะหลากหลายหรือเปล่า skill variety หรือต้องทำอะไรซ้ำๆเดิมๆ แล้วความสำคัญของงานล่ะ task significance มันส่งผลกระทบต่อคนอื่น ต่อส่วนรวมมากน้อยแค่ไหน อย่างงานบางอย่างมันเห็นชัดเจนเลยว่าสำคัญมาก หรือว่างานนั้นได้ทำตั้งแต่ต้นจนจบเห็นเป็นชิ้นเป็นอันไหม task identity แล้วมีข้อมูลป้อนกลับไหมว่าทำดีไม่ดี feedback อะไรพวกนี้ครับ คือมองที่ตัวเนื้องานจริง ๆ
อ๋อ เข้าใจค่ะ คือดูธรรมชาติของตัวงานล้วนๆเลย แล้วมุมที่สองล่ะคะ เรื่องการประสานสัมพันธ์
มุมที่ 2 เชิงประสานสัมพันธ์ social อันนี้จะมาดูเรื่องปฏิสัมพันธ์กับคนอื่นแล้วครับ ว่างานนี้มันต้องพึ่งพาอาศัยคนอื่นมากน้อยแค่ไหน interdependence ต้องไปติดต่อประสานงานกับคนนอกองค์กรบ่อยไหม external interaction หรือว่าได้รับการสนับสนุน ช่วยเหลือคำแนะนำจากเพื่อนร่วมงาน จากหัวหน้าบ้างหรือเปล่า social support พวกนี้ครับ คือดูว่างานนี้มันต้องเกี่ยวข้องกับใคร ยังไงบ้าง
ค่ะ แล้วมุมสุดท้ายปัจจัยแวดล้อมล่ะคะ
มุมสุดท้ายปัจจัยแวดล้อม context อันนี้ก็ค่อนข้างตรงตัวครับ คือดูสภาพแวดล้อมตอนทำงานว่ามันส่งผลต่อคนทำงานยังไงบ้าง เช่น สภาพแวดล้อมทางกายภาพเป็นยังไง โต๊ะเก้าอี้มันเหมาะกับสรีระไหม ergonomics ต้องใช้แรงเยอะหรือเปล่า physical demands สถานที่ทำงานมันเสี่ยงอันตรายไหม เสียงดังไปไหม ร้อนไป หนาวไปหรือเปล่า working conditions หรือว่าต้องใช้เครื่องมืออุปกรณ์พิเศษอะไรในการทำงานบ้าง equipment use การมองครบทั้ง 3 มุมนี้ มันก็จะช่วยให้เราเห็นภาพรวมของงานได้ครบทุกมิติเลยครับ ทั้งตัวงานเอง คนที่เกี่ยวข้อง และก็สภาพแวดล้อม
โหฟังดูครอบคลุมมากๆเลยค่ะ ทั้ง 3 มุมมอง นี่ช่วยให้เห็นภาพตำแหน่งงานชัดเจนขึ้นเยอะเลย ทีนี้พอเราเข้าใจลักษณะของงานจาก 3 มุมนั้นแล้วนะคะ คู่มือเขามีแนวทางในการมองเรื่องการกระทำหรือว่ากิจกรรมที่มันเกิดขึ้นจริง ๆ ในงานบ้างไหมคะ คือเหมือนกับว่านอกจากจะรู้ว่างานคืออะไรแล้ว ก็ต้องรู้ด้วยว่าคนทำงานนั้น เขาต้องทำอะไรบ้างในแต่ละวัน
เป็นคำถามที่ดีครับ ใช่เลยครับ นอกจากมองภาพรวม 3 ด้านนั้นแล้วเนี่ย คู่มือยังเจาะลึกลงไปถึงประเภทของกิจกรรมที่เกิดขึ้นจริงในงานด้วย เพื่อให้แน่ใจว่าเราจะไม่มองข้ามหน้าที่อะไรบางอย่าง ที่มันอาจจะไม่ได้ทำบ่อยๆ หรือมันซ่อนอยู่ เหมือนกับเราพยายามทำความเข้าใจคำกริยาของงานนั้นๆ ให้มันชัดเจนมากขึ้นนะครับ
อ๋อค่ะ แล้วเขามีการจัดกลุ่มคำกริยาหรือกิจกรรมเหล่านี้ไว้ยังไงบ้างคะ
เขาจัดเป็นกลุ่มใหญ่ ๆ ไว้ 4 กลุ่มครับ กลุ่มแรกคือการนำเข้าข้อมูล information input ก็คือการรับข้อมูลเข้ามาเพื่อใช้ทำงาน เช่น ต้องไปค้นหาข้อมูลจากที่ไหน ต้องสังเกตการอะไรเป็นพิเศษ ต้องอ่านค่าจากเครื่องมือหรือตรวจสอบอะไรพวกนี้ครับ
ค่ะ
กลุ่มที่ 2 อันนี้สำคัญมากในหลาย ๆ งาน คือการมีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่น interacting with others เช่น ต้องสอนงานคนอื่นไหม ต้องสื่อสารกับคนนอกองค์กรบ่อยแค่ไหน ต้องประสานงานกับหน่วยงานอื่นหรือเปล่า หรือว่าต้องให้คำปรึกษา ต้องเจรจาต่อรองไหม กิจกรรมกลุ่มนี้จริง ๆ มีเยอะมากครับ ในคู่มือ list ไว้ตั้ง 17 ประเภทแน่
โห เยอะจริง ๆ ด้วยค่ะ งานส่วนใหญ่นี่หนีไม่พ้นเรื่องติดต่อกับคนอื่นเลยนะคะ แล้วกลุ่มที่ 3 ล่ะคะ
กลุ่มที่ 3 นี่ผมว่าน่าสนใจเป็นพิเศษเลยครับ เพราะมันเกี่ยวกับเรื่องการคิด thinking หรือกระบวนการทางความคิด ซึ่งบางทีมันมองเห็นยากจากภายนอก เช่น งานนี้ต้องวิเคราะห์ข้อมูลที่มันซับซ้อนแค่ไหน ต้องวางแผนหรือกำหนดกลยุทธ์ด้วยหรือเปล่า หรือว่าต้องตัดสินใจเรื่องสำคัญสำคัญบ่อยไหม ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเยอะแค่ไหน หรือว่าต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์ในการทำงานบ้างไหม การพยายามวิเคราะห์กิจกรรมกลุ่มนี้ มันช่วยให้เราเข้าใจส่วนที่เป็นเหมือนสมองของงานนั้นๆ เลยครับ
การวิเคราะห์ลงลึกไปถึงกระบวนการชุดนี้ฟังดูดีจังเลยค่ะทำให้เห็นคุณค่าของงานที่บางทีอาจจะวัดผลเป็นชิ้นเป็นอันออกมาได้ยากด้วยนะคะ แล้วกลุ่มสุดท้ายคืออะไรคะ
กลุ่มสุดท้ายคือการดำเนินการครับ performing operating อันนี้จะเกี่ยวกับภาคปฏิบัติ การลงมือทำจริง ๆ หรือการใช้เครื่องมืออุปกรณ์ต่างๆ เช่น ต้องควบคุมเครื่องจักรไหม หรือใช้คอมพิวเตอร์เป็นหลักในการทำงาน ต้องเคลื่อนย้ายของ หรือทำงานที่ใช้แรงเยอะ ๆ หรือเปล่า หรือว่าต้องซ่อมบำรุงเครื่องมือเองด้วยไหม อะไรทำนองนี้ครับ
การแยกแยะกิจกรรมทั้ง 4 กลุ่ม ทั้งรับข้อมูล ปฏิสัมพันธ์ คิด แล้วก็ลงมือทำเนี่ย ช่วยให้เห็นภาพรวมการทำงานในแต่ละตำแหน่งได้ละเอียดแล้วก็ชัดเจนขึ้นมากๆเลยค่ะ ซึ่งทั้งหมดที่ว่ามานะคะ ทั้งการวิเคราะห์องค์ประกอบ 3 ด้าน แล้วก็กิจกรรมอีก 4 กลุ่ม มันดูละเอียดมากแล้วก็คงต้องใช้เวลาพอสมควรเลยคำถามก็คือ แล้วทำไมองค์กรโดยเฉพาะอย่างยิ่งหน่วยงานราชการถึงต้องลงทุนลงแรงทำสิ่งนี้อะคะ ประโยชน์ที่ได้กลับมามันคุ้มค่าแค่ไหนคะ
เป็นคำถามสำคัญเลยครับ จริง ๆ แล้วประโยชน์มันเยอะมาก แล้วก็เป็นหัวใจของการบริหารทรัพยากรบุคคลเลยนะ อย่างแรกสุดเลย ที่คู่มือระบุไว้ชัดเจน คือใช้เป็นข้อมูลตั้งต้น ในการจัดทำเอกสารสำคัญที่เรียกว่า ใบพรรณนาลักษณะงาน หรือ job description ที่เราเรียกสั้น ๆ ว่า JD นั่นแหละครับ ให้มันถูกต้องแม่นยำ
อ๋อค่ะ JD ที่ดีชัดเจนก็เป็นพื้นฐานสำคัญเลยนะคะ มีอะไรอีกบ้างคะ
Specification ว่าคนที่จะมาทำตำแหน่งนี้เนี่ยควรจะต้องมีความรู้ ทักษะ หรือคุณสมบัติอะไรบ้าง อย่างที่ 3 คือ ใช้ในการประเมินค่างาน Job Evaluation เพื่อจะไปกำหนดโครงสร้างค่าตอบแทนที่มันเป็นธรรม เหมาะสมกับเนื้องาน และอย่างที่ 4 ก็คือ ใช้ในการวางแผนเรื่องกำหนดกรอบอัตรากำลัง Manpower Planning ว่าองค์กรต้องการคนแบบไหนจำนวนเท่าไหร่ในอนาคต
ฟังดูเป็นประโยชน์หลักๆ ในงาน HR โดยตรงเลยนะคะเนี่ย แต่ว่ามีประโยชน์ด้านอื่นอีกไหมคะ นอกเหนือจาก 4 ข้อนี้
มีครับ มีประโยชน์ทางอ้อมที่น่าสนใจมาก ๆ ด้วย อย่างแรกเลยคือ ข้อมูลเชิงลึกที่เราได้มา โดยเฉพาะเรื่องสภาพแวดล้อม หรือภาระงานในอนาคตเนี่ย มันช่วยให้องค์กรสามารถวางแผนทรัพยากรบุคคลในเชิงกลยุทธ์ได้ดีขึ้นเยอะเลยครับ มองเห็นภาพระยะยาวได้ อีกอย่างที่น่าสนใจคือ บางทีการวิเคราะห์ละเอียดละเอียดเนี่ย มันอาจจะช่วยให้เราเจองานที่ไม่จำเป็น หรือมันซ้ำซ้อน หรือว่าทำแล้วมันไม่ค่อยมีประสิทธิภาพเท่าไหร่ ซึ่งข้อมูลตรงนี้อาจจะนำไปสู่การปรับปรุงกระบวนการทำงาน หรือแม้กระทั่งอาจจะพิจารณาไปจ้างเหมาบริการข้างนอก outsourcing ในบางส่วน เพื่อให้องค์กรได้โฟกัสกับงานหลักจริง ๆ ก็ได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ แล้วเหมือนจะมีประเด็นเรื่องคุณภาพชีวิตในการทำงานด้วยใช่ไหมคะ ที่เชื่อมโยงกับการวิเคราะห์งาน
ใช่ครับ อันนี้สำคัญมากเลย คู่มือเขาพูดถึงการนำผลการวิเคราะห์เนี่ย ไปใช้เพื่อปรับปรุงคุณภาพชีวิตในการทำงาน หรือ Quality of Work Life QWL โดยเขาอ้างอิงถึงแนวคิดเรื่อง Job Enrichment หรือการออกแบบงานให้มันน่าสนใจ ให้มันท้าทายมากขึ้น แล้วก็มีพูดถึงตัว Job Characteristic Model หรือ MPS Model ด้วยครับ
MPS Model ถ้าให้ลองสรุปง่ายๆ ตามที่อ่านมานะคะ คือเป็นแนวคิดที่บอกว่า งานจะสร้างแรงจูงใจให้คนทำได้ดี ถ้ามันมีลักษณะ 5 อย่างคือ ได้ใช้ทักษะหลากหลาย skill variety ได้ทำงานตั้งแต่ต้นจนจบเห็นภาพรวม task identity งานนั้นมีความสำคัญส่งผลต่อคนอื่น task significance แล้วก็มีอิสระในการทำงานพอสมควร autonomy และสุดท้ายคือได้รับข้อมูลป้อนกลับว่าทำได้ดีแค่ไหน feedback ใช่ไหมคะ
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ 3 อย่างแรกคือความหลากหลาย การทำจนจบและความสำคัญเนี่ย มันทำให้คนทำงานรู้สึกว่างานมีความหมาย 2 อย่างหลังคืออิสระกับผลสะท้อนกลับ มันทำให้เขารู้สึกรับผิดชอบ แล้วก็เห็นผลงานของตัวเอง
อ๋อ แสดงว่าการวิเคราะห์งานอย่างละเอียดที่เราคุยกันมานี่เอง ที่จะบอกเราได้ว่า งานปัจจุบันเนี่ยมันมี 5 ลักษณะนี้อยู่มากน้อยแค่ไหน
แม่นยำเลยครับ การวิเคราะห์งานมันเหมือนให้ข้อมูลดิบมาว่า งานนั้นๆ มันอาจจะขาดหรืออาจจะเด่นในด้านไหนของ MPS Model ซึ่งข้อมูลตรงนี้แหละครับ จะช่วยให้องค์กรสามารถไปออกแบบงานใหม่ Job Redesign หรือปรับปรุงงานเดิมให้มันดีขึ้นได้ เช่นอาจจะรวมงานย่อยๆ ที่พนักงานคนเดียวเคยทำแค่ส่วนเดียว ให้เขารับผิดชอบทั้งกระบวนการไปเลย เพื่อเพิ่ม Task Identity หรืออาจจะเพิ่มอำนาจในการตัดสินใจบางเรื่องให้พนักงาน เพื่อเพิ่ม autonomy สิ่งที่น่าสนใจก็คือ การวิเคราะห์งานจึงไม่ใช่แค่เรื่องทำเอกสาร แต่มันเป็นเครื่องมือในการสร้างแรงจูงใจ สร้างคุณภาพชีวิตคนทำงานได้จริง ๆ ครับ โดยเฉพาะในภาครัฐที่อาจจะมีข้อจำกัดเรื่องอื่น การปรับปรุงตัวเนื้องานนี่แหละ เป็นเครื่องมือสำคัญเลย
เข้าใจแจ่มแจ้งเลยค่ะ การวิเคราะห์งานมีประโยชน์รอบด้านจริง ๆ ตั้งแต่เรื่องพื้นฐาน HR ไปจนถึงเรื่องสร้างแรงจูงใจเลยนะคะ แล้วในทางปฏิบัติล่ะคะ การจะเก็บข้อมูลให้ได้ละเอียดขนาดนี้ เขาใช้วิธีไหนกันบ้างคะ
ครับ ในคู่มือเขาก็แนะนำไว้หลายวิธีเลยครับ ซึ่งแต่ละวิธีเนี่ยมันก็มีทั้งจุดเด่น จุดด้อยแตกต่างกันไป ก็ต้องเลือกใช้ให้เหมาะสมกับงานกับสถานการณ์
ค่ะ ลองยกตัวอย่างวิธีที่น่าจะใช้กันบ่อยๆ พร้อมข้อดีข้อเสียแบบสั้นๆ ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ได้ครับ อย่างเช่นการสังเกต observation ข้อดีคือเราเห็นภาพการทำงานจริง ๆ เลย แต่ข้อเสียคือเราอาจจะมองไม่เห็นกระบวนการคิดข้างใน หรืออาจจะเก็บข้อมูลงานที่มันนานๆทำทีได้ไม่ครบถ้วน หรืออย่างการสัมภาษณ์ interview อันนี้ดีตรงที่เราซักถามเรื่องความคิดเรื่องการตัดสินใจได้ แต่ผลลัพธ์ก็ขึ้นอยู่กับทักษะคนสัมภาษณ์เยอะเหมือนกัน แล้วคนตอบก็อาจจะให้ข้อมูลไม่ตรง เพราะอาจจะกังวลหรือมีอคติได้ หรือถ้าเป็นการใช้แบบสอบถาม questionnaire อย่างตัว PAQ ที่เดี๋ยวเราอาจจะพูดถึง ข้อดีคือเก็บข้อมูลจากคนเยอะๆได้ง่าย เป็นมาตรฐานดี แต่ก็เสี่ยงที่คนตอบอาจจะตีความคำถามผิด หรือตอบไม่ตรงกับความเป็นจริงก็ได้ หรืออีกวิธีคือการให้ผู้ปฏิบัติงานจดบันทึกการทำงานประจำวัน Diary Log อันนี้ข้อดีคือได้ข้อมูลละเอียดตามเวลาจริง แต่ก็อาจจะกินเวลาคนทำมาก และบางทีก็อาจจะบันทึกไม่ครบ โดยเฉพาะผู้กิจกรรมทางความคิดนี่บันทึกยากหน่อย
แล้วอย่างการให้ลองไปทำงานนั้นจริง ๆ เลยล่ะคะ มีพูดถึงไหมคะ performing the job
มีครับ วิธีนั้นให้ประสบการณ์ตรงดีมากๆครับ แต่ก็นะครับ มันทำได้ไม่กับทุกงาน โดยเฉพาะงานที่มันเสี่ยงอันตรายมากๆ หรือต้องใช้ทักษะเฉพาะทางสูงๆ อย่างหมอผ่าตัดหรือนักบินอะไรแบบนี้ แล้วก็มีวิธีพื้นฐานคือการทบทวนข้อมูลเดิมที่มีอยู่แล้ว background review เช่น ไปดู JD เก่าๆ ดูแผนผังองค์กร ซึ่งก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนะครับ แต่ข้อมูลมันก็อาจจะเก่าหรือไม่ครบถ้วนเท่าไหร่ สรุปคือมันไม่มีวิธีไหนที่ดีที่สุดหรอกครับ ส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกผสมผสานกันไป ตามความเหมาะสมของงานแล้วก็ทรัพยากรที่เรามี
ค่ะ ในคู่มือมีการยกตัวอย่างเครื่องมือที่เป็นแบบสอบถามมาตรฐานด้วยใช่ไหมคะ ที่ชื่อ PAQ
ใช่ครับ PAQ หรือชื่อเต็มคือ Position Analysis Questionnaire เนี่ย เป็นตัวอย่างหนึ่งของแบบสอบถามที่มีโครงสร้างชัดเจน ที่ใช้กันค่อนข้างแพร่หลายในการวิเคราะห์งาน ในคู่มือเขาก็ระบุว่ามันละเอียดมากเลย มีข้อคำถามหรือกิจกรรมให้พิจารณาตั้ง 187 ข้อเนี่ย แบ่งเป็นหมวดหมู่หลักๆ อย่างที่คุยกันไปบ้างแล้ว เช่น การรับข้อมูลมาใช้ทำงาน information input กระบวนการคิดที่ใช้ mental processes ผลผลิตของงาน work output การปฏิสัมพันธ์กับคนอื่น interpersonal activities สภาพแวดล้อมการทำงาน work context และก็ลักษณะอื่น ๆ อีกครับ
โห 187 ข้อ ละเอียดมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ พอจะยกตัวอย่างคำถามให้เห็นภาพสักนิดได้ไหมคะว่ามันถามลึกประมาณไหน
ได้ครับ อย่างเช่นในหมวดที่เกี่ยวกับกระบวนการคิดเนี่ย อาจจะมีคำถามที่ให้เราให้คะแนนระดับการตัดสินใจของผู้ปฏิบัติงาน เช่น อาจจะถามว่างานนี้ต้องใช้วิจารณญาณในการตัดสินใจระหว่างปฏิบัติงานในระดับใด แล้วก็จะมีมาตรวัดให้เลือกเลย ตั้งแต่ระดับ 1 คือน้อยมาก แทบต้องตัดสินใจทำตามคำสั่งเป๊ะๆ ไปจนถึงระดับสูงๆ เช่น ระดับ 8 ที่เป็นการตัดสินใจระดับนโยบาย หรือวางยุทธศาสตร์ภาพรวมไปเลย การใช้มาตรวัดแบบนี้มันช่วยให้ข้อมูลที่ได้เอาไปเปรียบเทียบ หรือเอาไปวิเคราะห์ในเชิงปริมาณต่อได้ครับ
แค่ตัวอย่างเดียวก็เห็นภาพแล้วค่ะว่า เขาพยายามจะวัดผลสิ่งที่อาจจะดูจับต้องยาก อย่างเรื่องอำนาจการตัดสินใจ ให้มันออกมาเป็นรูปธรรมให้ได้ ชัดเจนเลยค่ะว่า PAQ นี่เป็นเครื่องมือที่ลงรายละเอียดลึกจริง ๆ สรุปแล้วนะคะ การวิเคราะห์งานตามแนวทางของกพ.ที่เราคุยกันวันนี้เนี่ย มันก็คือกระบวนการที่เป็นระบบมาก ๆ เพื่อทำความเข้าใจตัวงานจริง ๆ อย่างถ่องแท้เลย แยกออกจากตัวคนทำพิจารณาทั้งเนื้องานเอง ความสัมพันธ์กับคนอื่น สภาพแวดล้อม แล้วก็ลงลึกไปถึงกิจกรรมหรือการกระทำที่เกิดขึ้นจริงในงานนั้นๆ ซึ่งข้อมูลทั้งหมดเนี้ยมันเป็นพื้นฐานที่สำคัญมากๆเลยนะคะสำหรับกระบวนการบริหารทรัพยากรบุคคลแทบจะทุกด้านเลย ตั้งแต่หาคนพัฒนาคนประเมินผล ไปจนถึงการออกแบบงานเพื่อสร้างแรงจูงใจ แล้วก็สร้างคุณภาพชีวิตที่ดีในการทำงานด้วย
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือภาพรวมแล้วก็ประโยชน์สำคัญของการวิเคราะห์งานตามที่คู่มือนี้ได้ให้แนวทางไว้นะครับ แต่ก็อาจจะมีประเด็นทิ้งท้ายที่น่าชวนคิดต่อนิดหนึ่งนะครับ ซึ่งในคู่มือนี้อาจจะเน้นที่วิธีการทำแต่ไม่ได้ให้คำตอบโดยตรงเท่าไหร่ คือในโลกปัจจุบันเนี่ยที่เทคโนโลยีมันเปลี่ยนเร็วมาก ยุทธศาสตร์องค์กรก็ปรับเปลี่ยนตลอดเวลา งานต่างๆ มันก็ย่อมต้องเปลี่ยนแปลงตามไปด้วยใช่ไหมครับ คำถามที่น่าคิดก็คือ แล้วการวิเคราะห์งานที่มันต้องลงรายละเอียดลึกขนาดนี้เนี่ย ควรจะต้องทำซ้ำบ่อยแค่ไหน เพื่อให้ข้อมูลที่เราได้มามันยังทันสมัย ยังแม่นยำแล้วก็ยังเป็นประโยชน์จริง ๆ อยู่ การหาจุดสมดุลระหว่างความละเอียดถี่ถ้วนที่เราต้องการ กับความรวดเร็วในการปรับปรุงข้อมูลให้มันทันการเนี่ย ก็นับเป็นความท้าทายที่น่าขบคิดเหมือนกันนะครับสำหรับคนที่ต้องนำหลักการดีๆ แบบนี้ ไปปรับใช้ในโลกแห่งความเป็นจริงต่อไปครับ